ครับอันนี้ก็คือบอร์ดที่ส่งให้คุณณัฐพลนะครับ ก็ตามนี้นะครับ ก็แกะมาทดสอบแล้วนะครับ อ่า นี่ครับ บอร์ดใหม่นะครับ คงไม่ต้องบอกว่ามีอะไรบวมนะครับ <laughs> กับพัดลมติดนะครับ ตอนนี้ก็คือรอฮาร์ดดิสก์อย่างเดียวนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะ restart แป๊บหนึ่งผมพักก่อนนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ ขึ้นมาก็รอใส่ฮาร์ดดิสก์บูตอย่างเดียวนะครับ ก็บอกว่าบอร์ดไม่ไม่ใช่บอร์ดมีปัญหานะครับ ก็ส่งให้คุณณัฐพลนะครับ ต้องได้รับบอร์ดที่มีเลขตามนี้เท่านั้นนะครับ